กิจกรรมศาสตร์การต่อสู้ที่ผันแปร กิจกรรมจัดทีมตีมอน แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems เตือนไว้เลยนะครับว่ากิจกรรมระยะเวลาสั้นมากๆ หก วันเท่านั้น ทำยังไงบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผม กับนี่เลยศาสตร์การต่อสู้ที่ผันแปรครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆระวังดีๆนะ กิจกรรมสั้นๆแบบนี้เพชร สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ และเพื่อนๆจะต้องมีแรงผจญภัยเกิน ยี่สิบ ขึ้นไปถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น เติมผ่านบนหน้าเว็บไซต์ของเขา ตอนนี้มีการแลกรับตัวของ Richman Coin Lucky Coin ด้วย เช็ครายละเอียดได้ที่คำอธิบายคลิปเลยครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่หน้ากิจกรรมรายละเอียดได้เลยครับ จะสังเกตว่าเขาเนี่ยจะไม่มีในส่วนของเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับ มาถึงปุ๊บก็อ่ะลุยกันเลยครับ ให้เราเนี่ยเลือกระดับความยากได้เลย โดยหากเพื่อนๆเนี่ยสำเร็จแบบผ่อนคลายนะครับผมก็จะได้รับตัวของ Primogems เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำแค่ผ่อนคลายก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้รับของรางวัลทั้งหมดนะครับ อยากจะ challenge ตัวเองเพิ่มขึ้นมาหน่อย ก็มาเลือกในระดับที่เป็นแบบอันตรายแบบนี้ได้เลย ซึ่งถ้าเราผ่านในระดับอันตราย มันจะผ่านในฝั่งที่เป็นผ่อนคลาย แล้วก็ยากจะคาดเดาสองตัวนี้ไปเรียบร้อยเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตด้านล่างตรงนี้นิดนึง เขาเนี่ยต้องการให้เราทำ Overload นะครับผม โดย Overload แล้วกำจัดศัตรูภายใน สาม วินาที ให้เราทำแบบนี้ ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ อันเนี้ยเป็นเงื่อนไขในการเล่นตัวของ dungeon นี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องอ่านนิดนึงนะ ไม่งั้นจะไม่ผ่านนะครับ เราก็จะต้องไป Overload กันครับ เวลาตั้งค่าทีมครับ เขาก็จะมีตัวของตัวละครมาให้เราทดสอบ และเราก็สามารถเลือกตัวละครของเราเองก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งทีม Overload ของผมนะครับ ขอเลือกเป็น Arlecchino Chevreuse Raiden แล้วก็ยาเอะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ทำให้เกิด Overload เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งระหว่างทางนะครับใน dungeon เนี่ยเขาจะมีหลอดด้านบนด้วยนะ เจ้าหลอดบ้านบนนี้นะครับผมเราจะได้รับ buff มา หากเราเนี่ยทำตามเงื่อนไขของเขานะครับอยู่เรื่อยๆ เจ้า buff ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา เราก็จะผ่านเจ้า dungeon ตัวนี้ได้ง่ายขึ้นครับ เขาก็จะเน้นย้ำกับเราครับว่าอย่าลืม overload นะ อ่า มากันครับ
Everlasting as the moon. Transfixed. Witness my
I'm getting sick of this. I'm getting sick.
Right now. Emerge. Right here.
There is no escape. Now you shall perish.
เรียบร้อยครับการท้าทายหากว่าเราเนี่ยท้าทายเสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที แล้วก็ overload ยี่สิบ ครั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ด่านที่หนึ่งจบไปแล้วมาต่อเนื่องกันที่ด่านที่สองเลยครับ รอบนี้ก็ยังเป็น overload เหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จัดทีมคล้ายๆเดิมเลย แล้วลองมาเปลี่ยนจากตัวของอาเล็กชิโนไปเป็นคอลลีนกันบ้างครับ เริ่มท้าทายกันเลยครับผม
Let's get it on! Shoot on sight. Loaded. Hunt them down. Into the shadows.
Out of the frying pan.
Shoot on sight. Loaded.
เรียบร้อยแล้วครับผมคอลลีนก็เก่งในเรื่องของความว่องไวอยู่แล้วครับ สี่สิบสาม วินาทีสำหรับด่านที่สองครับ เมื่อเพื่อนๆสำเร็จทั้งสองด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมากดรับของรางวัลได้เลยที่หน้ากิจกรรมนะครับ นี่ด่านเนี่ยจะได้ด่านละ ห้าสิบ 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 แบบนี้ครับ ซึ่งในวันแรกนะครับเขาเนี่ยจะเปิดมาให้เพื่อนๆเล่นอยู่ที่สองด่านก่อน และในวันถัดๆไปครับ ในทุกๆวันจะเปิดทีละสองด่าน สองด่าน สองด่านไปเรื่อยๆครับผม จนครบทั้งหมด แปด ด่านด้วยกัน หนึ่งด่านได้ ห้าสิบ Primogem รวมแล้วกิจกรรมนี้จะแจกอยู่ที่ สี่ร้อย Primogem ครับ หากมี quest อะไรเล็กน้อย ในตอนจบอาจจะได้เพิ่มอีก ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆเนี่ยดองประมาณ สาม วัน แล้วทำรวดเดียวเลย รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมไปเลยก็ได้นะ และเตือนอีกหนึ่งเตือนครับผมก็คือเขามีระยะเวลาของกิจกรรมเพียงแค่ หก วันเท่านั้นครับ รอ สาม วันไปแล้ว แสดงว่ามีระยะเวลาให้เราทำกิจกรรมแค่ สาม วันเท่านั้นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อนๆอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดแล้วครับของกิจกรรมนี้ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสิบ Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็เซทอสก็ขอตัวไปตะลุยกิจกรรมต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.